สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่รักในไก่ชนทุกท่านนะครับ ผมซุ้มส.สุริยันต์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ว่าจะได้มาอัปเดตไก่ให้พี่น้องได้ดูกันครับ แต่ ติดปัญหาเรื่องการงานด้วยครับ การงานการทำงานจนที่เราไม่มีเวลาดูแลไก่นะครับ วันนี้ก็ไก่ตัวรักนะครับ หลุดออกมา ตีกันครับ แล้วก็ตาย ผม ก็ กว่าที่เราจะเลี้ยงมาได้ กว่าที่มันจะโตนะครับพี่น้องนะครับ พูดมาแล้วมันเสียดายนะครับ กว่าที่เราจะพัฒนามาได้นะครับ สงสัยมีหมาเข้ามาในบ้าน แล้วไก่ที่อยู่ในสุ่มมันจะตื่นนะครับ มันเลยโดดออกจากสุ่มนะครับ แล้วก็ได้ตีกันจนตายนะครับ แถม ตัวที่ชนคือตัวที่เรารักด้วยนะครับ เราปล่อยในลู่วิ่งไว้นะครับพี่น้อง แล้วก็เกิดปัญหาเลยครับ ไก่ก็มีเลี้ยงไว้หลายตัวอยู่นะครับ แต่มันไม่เลือกนะครับ มันเลือกตัวที่เราชอบนะครับ ไอเราก็ไม่รู้จะทำไงเลยครับ มาถึงก็เสียดายมากครับนะครับ วนหาอยู่ตั้งนานนะครับภาวนาจะให้ตายนะครับ สุดท้ายก็ตายเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับที่เหตุผลที่บอกไว้ว่าสำหรับคนที่มีเวลาเลี้ยงน้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับทำงานด้วยนะครับ มันก็ไม่คิดไม่ฝันแล้วครับพี่น้องว่ามันจะเป็นปัญหานะครับ เพราะว่า เราก็ คิดว่าเราเลี้ยงดีอยู่นะครับ ไก่ตัวที่เราเลี้ยงก็ปล่อยในลู่วิ่งไว้นะครับ ส่วนตัวที่เหลือแล้วก็ขังสุ่มไว้นะครับผมนะครับ สุ่มผมอุตส่าห์วางไว้ไกลกันอยู่นะครับ ไม่ได้วางไว้ใกล้กันนะครับ สงสัยว่ามีหมาเข้ามาแล้วก็มันไก่มันตื่นนะครับ พอตื่นแล้วมันหลุดออกจากสุ่ม มันก็เลย ไปตีกันนะครับ ตัวนั้นเนี่ยผมคิดว่าเก่งเลยนะครับ เสียดายมาก ผมก็มองอยู่ว่ามันไปไกลได้นะครับตัวนั้นนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่มีเวลาเลี้ยงน้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง ผมละเซ็งเลยครับ ไม่รู้ทำไงดีครับ แต่ ด้วย ใจผมมันยังได้อยู่ครับ ผมก็คิดว่ามันบุญวาสนามันมีแค่นั้นนะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันไม่ใช่ครับ มันอยู่ที่เราด้วยครับผมนะครับ เราที่มีเวลาที่จะส่งให้มันไป ไปถึงฝันนะครับ ใจผมก็อยากเลี้ยงให้มันถึงฝันอยู่นะครับ แต่มันไปไม่ได้ครับ ด้วยการงานด้วยทุนทรัพย์ด้วยนะครับ สำหรับ ท่านที่หลายคนที่เลี้ยงได้หนึ่งก็มีทุนทรัพย์เยอะนะครับผมนะครับ ไอ้เรามันทุนทรัพย์น้อยอยู่นะครับเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับพี่น้องนะครับ ใจผมอ่ะ ยังอยากเลี้ยงอยู่บ้านนะครับเลี้ยงอยู่บ้านดูด้วยตัวเองนะครับ แต่เนื่องด้วย การงานแล้วก็เงินที่เรามีอยู่นะครับมันจะไม่พอในการใช้จ่ายนะครับผมนะครับ ผมก็เจอมาหลายรอบแล้วนะครับรอบนั้นก็ หมามาเล่นงานนะครับตายไป5ตัวนะครับ รอบนั้นก็มีอีกรอบหนึ่งครับหาลงก็ตายหมดนะครับ รอบนี้รอบที่3นะครับ <laughs> ที่หลุดจากสุ่มแล้วมาตีกันนะครับ ไอ้ผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันทำไมชอบเป็นแบบนั้นตลอดนะครับ หรือว่าเป็นพื้นที่ที่ผมเลี้ยงอยู่มันไม่ดีพอนะครับ มันก็ ทำได้เท่าที่เรามีงบนะครับพี่น้อง นะครับ ผมมาเปิดไฟดูเอ้าไก่หายไปไหนสุดท้ายนู่นนะ ตีกันจนตายเลยครับ แต่ไก่นวมไม่เป็นไรนะครับไก่นวมนะครับหลุดออกมานะครับ เนื่องด้วยไก่นวมมันแข็งครับผมหนึ่งมันแข็งไม่ได้ออกกำลังกายตลอดนะครับอันนั้นเป็นไก่ใหม่นะครับ โดนเล็ดโดนนิดๆหน่อยๆก็ ซึมแล้วนะครับสำหรับไก่ เล็กไก่น้อยนะครับ ผมก็เลย เสียใจมากนะครับ ที่ไม่ได้ส่งมันเข้าถึงฝันนะครับ แต่ก็ ผมก็มองอยู่ว่า ผมจะไม่ถอยแล้วครับ อย่างน้อยมัน ก็ยังดีนะครับที่ผมยังมีไก่ให้ดูอยู่นะครับ ผมอุตส่าห์นัดเพื่อนแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้จะเอาไปเตะด้วยนะครับ พอถึงวันนี้ก็ หมดกันเลยครับ ผมก็เสียดายมากนะฮะ ผมไม่รู้จะทำไงดีเดี๋ยว รอดูก่อนนะครับว่าจะเอาตัวไหนไปได้นะครับ จบกัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะครับสำหรับ คนที่เรา ดูแลไก่เราไม่ค่อยดีนะครับ มันเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจนะครับผมนะครับ เนื่องด้วย การทำงานนะครับมันต้องเข้าใจนะครับส่วนนี้นะครับ ไอ้ใจผมมันก็อยากเลี้ยงอยู่บ้านเฉยๆนะครับแต่เงินเราไม่พอนะครับ แต่เราต้องทำงานไปด้วยนะครับเลี้ยงไก่ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะได้แบบขังกรงเลยนะครับ มันถึงจะอยู่นะครับ ถ้าเราทำได้นะครับ ผมก็เลยมองว่าน่าจะทำแบบนั้นอยู่นะครับ เราก็เสียไก่ตัวที่เรารักไปนะครับ เก่งเลยนะครับตัวนั้นนะครับ เก่งผมมันก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ตีชนกับพม่านี่เก่งเลยนะครับ ผมพอเลิกงานแล้วปุ๊บเปิดไฟดูโหใจหายเลยนะครับ ไก่หาย ดูในตัวไก่นวมก็หายอีก ผมคิดได้เลยว่าเตียแน่นอนนะครับ ก็เลยต้องเดินตามหาไก่สักพักหนึ่งครับ กว่าจะเจอนู่นนะ เห็นอยู่ในป่าครับ สุดท้ายก็ตายนะครับพี่น้อง ผมก็เลยคิดว่าจะถอยผสมอย่างเดียวไม่เลี้ยงแล้ว ก็ใจมันก็อยากออกสนามอยู่ เลยไม่รู้ทำไงดี ก็เลยไม่เป็นไรฮะ เราก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันน่าจะเป็นวันของเรานะฮะ นะครับ ส่วนตัวผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนที่มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็สู้ใหม่นะครับพี่น้องนะครับ ซุ้ม ส.สุริยันต์ฟาร์มก็ฝากให้พี่น้องช่วยกันดูช่วยกันรับชมให้หน่อยนะครับผม สวัสดีครับ